สวัสดีครับผมโอ๊ตจาก Ubon Computer นะครับ วันนี้เราพบกันอีกแล้วกับเครื่อง Brother T520W นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำการดูแลรักษาเครื่องนะครับและใช้งานเครื่องให้ถูกต้องนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะครับครับสำหรับเจ้า Brother T520W เองนะครับใส่กระดาษได้ 2 ช่องทางนะครับก็คือจากถาดด้านล่างนะครับ ตัวนี้รองรับกระดาษ 70 แกรัม 80 แกรัมนะครับสูงสุดไม่น่าเกิน 100 แกรัมนะครับใส่ช่องนี้ได้ กระดาษที่แกรมสูงกว่านี้นะครับผมแนะนำให้ใส่ช่องด้านหลัง นะครับ ใส่ได้จำนวนทีละ 1 แผ่นนะครับสำหรับปริ้นกระดาษหน้าปกนะครับ หรือกระดาษที่แกรมสูงขึ้นไปนะครับใส่ช่องทางด้านหลัง เพื่อลดปัญหาอาการกระดาษติดนั่นเองนะครับปัญหาการกระดาษติดนะครับเกิดจากอะไรนะครับถ้าเราเอาแกรมสูงมาใส่ด้านล่างนะครับ การทำงานของกระดาษนะครับ ก็คือจะวิ่งผ่านเข้าไปตัวเครื่องบริเวณนี้นะครับแล้วก็มีการโค้งงอ นะครับการโค้งงอเกิดขึ้นนะครับพอแกรมสูงเนี่ยตัวโค้งงอเนี่ยครับก็จะมีความแข็งที่มากขึ้นนะครับทำให้ลูกยางนะครับไม่สามารถฝีดกระดาษขึ้นมาได้นั่นเองจึงจำเป็นที่จะต้องใส่ทางด้านหลังนั่นเองนะครับแล้วถ้ากระดาษติดแล้วทำยังไงล่ะครับ เราสามารถจัดการกระดาษที่ติดได้ด้วยตัวเองนะครับโดยทางด้านหลังเครื่องนะครับด้านหลังเครื่องเนี่ย ก็วิธีเอากระดาษออกก็คือบีบก่อนนะครับแล้วก็ดึงลงมาเราก็จะพบกระดาษอยู่ด้านนี้ที่โค้งงอหรือขดอยู่ด้านในนะครับก็สามารถดึงออกได้เลยตัวนี้จะเป็นการเอากระดาษออกที่ถูกต้องและถูกวิธีนะครับปัญหาต่อมานะครับเขาบอกว่าโมเดลตัวนี้เสียงดังกว่ารุ่นเก่าๆนะครับซึ่งตัวโมเดลตัวนี้ มีความละเอียดที่หัวพิมพ์ที่สูงขึ้นนะครับแล้วก็ความเร็วที่เพิ่มขึ้นนั่นเองทำให้หัวพิมพ์เวลาวิ่งไปวิ่งมานะครับจะเกิดเสียงดังมากขึ้นเพียงเล็กน้อยนะครับเป็นเสียงปกติของการใช้งานเครื่องรุ่นนี้นะครับเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันเลย เราจะได้ยินเสียงหัวพิมพ์ดังกว่าปกติเล็กน้อยนะครับ อันนี้ก็คือเสียงของ Brother รุ่นนี้นะครับมีความเร็วในการพิมพ์สูงขึ้นนะครับแต่ว่าเสียงก็ดังขึ้นมากว่ารุ่นก่อนเล็กน้อยนะครับโอเควิธีเติมหมึกนะครับเครื่องรุ่นนี้นะครับเราเปิดฝาด้านหน้าออกมาได้เลย ก็เปิดจุกนะครับ ก็เติมสีที่ต้องการให้เรียบร้อยนะครับเมื่อเติมเรียบร้อยนะครับก็ปิดจุก ปิดฝาหน้าขึ้นครับ พอปิดฝาหน้าขึ้นเนี่ยเครื่องจะปรากฏว่า คุณเติมหมึกแล้วหรือยังนะครับเราก็ กด yes นะครับแล้วก็สีที่เราเลือกเติมนะครับสีไหนไม่เติมเราก็กด no สมมุติสีเหลืองผมเติมไปแล้วนะครับ ผมก็กด yes สีดำคุณเติมแล้วหรือยังนะครับ ถ้าผมไม่เติมผมก็กด no เครื่องก็จะกลับมาใช้งานได้ปกตินะครับ เป็นการ recheck น้ำหมึกของเครื่อง Brother นั่นเองนะครับสำหรับตัว Inkjet นะครับ หลายคนบอกว่าตัว Inkjet เนี่ยหัวพิมพ์แห้งเร็วนะครับ หรือแห้งง่ายนั่นเองนะครับ ตัว Inkjet นะครับ องค์ประกอบก็คือหมึกส่วนใหญ่เขาเป็นหมึกน้ำนะครับสำหรับ Inkjet วิธีการดูแลรักษาหัวพิมพ์ที่ดีที่สุดนะครับ ควรปริ้นให้ครบแม่สีนะครับ สัปดาห์หนึ่งแผ่นหรือ 2 แผ่นก็ยังดีนะครับ หรือไม่ก็กดค่า test หัวพิมพ์มาดูก็ได้นะครับ ว่าตอนนี้หัวพิมพ์เรามีความสมบูรณ์ขนาดไหนนะครับ ถ้าเกิดในกรณีไม่สมบูรณ์นะครับ เราสามารถสั่ง clean จากหน้าเครื่องได้ครับ โดยเข้าไปที่ปุ่มเมนูนะครับ เลือกมาที่ maintenance ครับ เลือกมาที่ clean ครับผม อันนี้ก็จะเป็น clean แค่ดำนะครับ หรือว่าเป็น color หรือว่าเป็น all นะครับ เราก็กดนะครับ เป็น normal ไหม clean แบบปกติ หรือว่าจะ clean แบบ strong เลยนะครับ ตัวนี้ก็ขึ้นอยู่ความเหมาะสมนะครับ อันนี้ก็คือฟังก์ชัน clean ของตัวเครื่องนั่นเองนะครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการดูแลรักษาผลิตภัณฑ์เครื่อง Brother T520W นะครับรวมถึงปัญหาเบื้องต้นนะครับ เราก็สามารถดูแล ง่ายนะครับตามที่ผมแนะนำไปได้เลยนะครับ ที่เหลือนะครับอยากให้ผมช่วยดูผลิตภัณฑ์ หรือแนะนำปรินเตอร์รุ่นไหนนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ วันนี้ผมโอ๊ตจาก Ubon Computer ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ